อันนี้พาพี่น้องมาขายข้าวครับ คิวยาวเหยียดครับ แต่ยกสามสิบกว่าคัน พี่ โรงสีอยู่พุ่นพี่น้อง โรงสีอยู่พุ่นครับ รถติดยาวมาฮอดพี่ โรงสีเพิ่นเปิดสองโมงครับ สองโมงครับตอนนี้ก็กำลังเปิดครับผม แนมไปเห็น แนมไปเห็นรถ กำลังเริ่มขึ้นตาชั่งครับ แต่ว่ายาวแฮงพี่น้อง ออกมาพี่ประมาณ สองร้อยเมตรครับ เต็มอยู่ห่างก็หลายแล้วมันนี้ออกมานี่อีกข้างนอก สองร้อยเมตรอยู่ทางดำพี่ ตรงสี ใส่รุงเรื่องครับ คุณองสีเพิ่นอยู่ไกลๆพุ่น เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาขายข้าวครับมื้อนี้คนรถหลายครับ คิวยาวเหยียดได้ครับพี่น้อง หลายคัน อันนี้รถบ้านนาครับวัดมาเตรียมที่ ร้อยสอบครับ น้ำหนักก็ประมาณสามตัน รถบ่ใหญ่รถบ่ใหญ่คือเพิ่นใส่มาได้ซ้ำนี่ล่ะครับ ถ้าไปโรงสีกันครับ ใกล้จะฮอดแล้ว ตอนนี้รถกำลังรอขึ้นตาชั่งนะครับพี่น้อง นี่ รอขึ้นตาชั่ง คันใหญ่นั่นออกไปแล้วครับ ต่อกันขึ้นไปเรื่อยๆครับ หมองโรงเขามันก็อยู่ในในพุ่นนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกัน รอขึ้นตาชั่งแล้วครับฮอดคิวของบ้านนาแล้ว เอารถขึ้นชั่งแล้วก็ไปเอาบิลอยู่หั่นนะ หม้องพ่อใหญ่เพิ่นใส่หมวกยืนอยู่นะครับ ได้บิลมาแล้วก็เอาเขาไปตรวจเด้อครับ เขาไปตรวจอยู่ข้างหน้าครับ ในทางขึ้น ตาชั่ง สี่ตันเก่าครับพร้อมรถ จะเอาเขามาตรวจเด้อครับ จุดตรวจข้าว ได้คิวที่สี่สิบเจ็ดนะครับ คิวที่สี่สิบเจ็ด เอาเขามาตรวจ เขางามๆเลย จุดตรวจเขา อ้ายรูปรอเขาเป็นคนตรวจได้นี่ ไปขอตัว มื้อนี้ราคาลงว่าซั่นนี่พามาเบิ่งราคา ราคาลงสิบบาทครับ แสนละพันสี่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้ก็มาล่อลงเขาแล้วครับพี่น้องนี่ รถหลาย รอลงเขาครับ เตรียมไปเลย ไปตรวจมาแล้วเด้อครับนี่ ได้ ได้เขี้ยวที่สี่สิบ สี่สิบเอ็ดครับ ทะเบียนรถเจ็ดสามศูนย์เก้ารถผมเองครับ ไอ้ความเสื่อนก็อยู่ยี่สิบแปดจุดหกครับ บ่หักบ่หักหยังนะครับนี่ให้ได้เต็มราคาแต่ว่าราคาเริ่มหันลงแล้วเด้อครับพี่น้อง หนึ่งพันสี่ร้อยบาทถ้วนนะครับมื้อนี้ ลงจากเมื่อวานไปสิบบาทครับ เพิ่นบอกว่าข้าวสารบ่มีราคาครับ สารก็บ่มีราคาห้ำก็บ่มีราคาเพิ่นว่า เอาครับ ถาลงเขา นะครับ หันลงแล้วพี่น้องชาวนาครับ เฝ้าเกี่ยวเฝ้าขายด้วยครับ กำลังลงเขากันนะครับ แบบกระสอบก็มีแบบ เทจานก็มี ใส่รถอุ้มเทใส่รถมาก็มาเทลงครับ รถส้นมันก็ส้น ต่อไปก็ฮอดคิวบ้านนาครับ จ่อไว้ทางหน้าเดียว ครับผม คนรอลงเขาเต็มเลยครับ คิวยาว นะครับ บ้านนาลงแล้วจะไปสั่งรถเป่าครับ ออกไปสั่งรถรถเป่า อันนี้เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นก็จอดรอรับเงินครับ จอดรอรับเงิน นะครับขายมาเรียบร้อยครับ โรงสีข้าวอุบลชัยรุ่งเรือง นี่ครับเพิ่นจ่ายแล้ว น้ำหนักรถเข่าสี่ตันแปดร้อยสิบ กิโลครับ น้ำหนักรถออก หนึ่งตันเก้าร้อยกิโล เข่า น้ำหนักเข่าอยู่สองตัน เก้าร้อยสิบ กิโลกรัมครับ เจือปนความเสื่อเจือปนบ่ได้หักเลยครับเด้อ นี่ความเสื่อน ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ น้ำหนักน้ำหนักเขาอยู่สองตัน เก้าร้อยสิบกิโลกรัมครับ แสนละ หนึ่งพัน สี่ร้อยบาทครับถ้วน ยอดเงิน สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบบาทครับผม บ่ได้ถืกหักหยังเด้อครับนี่ เขาของลูกค้าครับ บ้านนาก็ มาแก้ให้เพิ่นครับ ตันละสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็ซ้ำสามตันเนาะครับ ก็เป็นเงินอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผม มาแต่เช้าๆก็ห้องก็ได้ลงแล้วครับ แล้วก็เอาเงินไปส่งเพิ่นบาดนี้ครับ หางานต่อไปครับผม หางานหาเงิน ขอฝากติดตามครับ ช่องบ้านนา Channel ครับผม คลิปนี้ก็หวัดดีครับ